ปกติ Cyber City ของเรามักจะเกาะติดงานแสดงเทคโนโลยีสำคัญๆทั้งในและต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่งาน ซี อี เอส Mobile World Congress CeBIT Computex หรืออย่างล่าสุดก็คืองาน Communic Asia ที่ผ่านมา ทุกวันนี้เทคโนโลยีนั้นมีบทบาทในชีวิตพวกเราในหลายด้าน ทำให้หลายครั้งบริการต่างๆที่เราได้รับจากผู้ให้บริการมีผลในหลายด้านต่อชีวิตประจำวัน ซึ่งก็เหมือนกับที่เรามีหน่วยงานภาครัฐคอยดูแลคุ้มครองผู้บริโภคนั่นเองครับ ล่าสุดนะครับมีการจัดงานของทาง Asia Pacific Customer Service Consortium ที่คอยสอดส่องติดตามดูแนวทางในการให้บริการลูกค้าของผู้ให้บริการประเทศต่างๆในแถบเอเชียแปซิฟิก แล้วก็ได้มีการจัดโครงการ ซี อาร์ อี Awards ขึ้นเพื่อส่งเสริมการยกระดับมาตรฐานด้านบริการ ชูเรื่องการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้เพื่อให้ผู้บริโภคนั้นได้รับบริการที่ดีที่สุด โดยมองย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของการมีสภาพแวดล้อมในการให้บริการที่ดีด้วย ซึ่งในงานมอบรางวัลในครั้งนี้ก็มีบริษัทของคนไทยได้รับรางวัลด้วยครับ ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ AIS Call Center นั้นได้รับรางวัล Contact Center of the Year มาอย่างภาคภูมิใจ ขณะเดียวกันนั้นก็ยังได้รับการคัดเลือกจาก Aon Hewitt และศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ให้เป็นบริษัทนายจ้างดีเด่นแห่งประเทศไทย และบริษัทนายจ้างดีเด่นสำหรับ Generation Y ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นการตอกย้ำถึงการเป็นตัวจริงด้านการบริการ ซึ่งเริ่มจากการให้ความสำคัญกับการดูแลและใส่ใจพนักงานและพัฒนาบุคลากรมาโดยตลอด เพราะว่าการบริการที่ดีนั้นควรเริ่มจากพนักงานที่มีความรู้สึกและมีใจอยากให้บริการ และเมื่อได้รับการดูแลที่ดีจากบริษัท พนักงานก็จะส่งมอบบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ความตั้งใจในการส่งมอบบริการ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของธุรกิจโทรศัพท์มือถือ ด้วยบริการที่รวดเร็ว ทันต่อความต้องการของผู้บริโภค ช่วยเหลือผู้บริโภคในการแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างตั้งใจและจริงใจ ด้วยใจที่รักในการให้บริการ เป็นการประสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่นำมาใช้ เพื่อจัดเก็บข้อมูล และติดตามความคืบหน้าในการให้บริการอย่างเป็นระบบและรวดเร็วที่สุด ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ และรายการของเรานะครับ ขอแสดงความยินดีกับทาง เอ ไอ เอส ด้วย เราขอสนับสนุนให้บริษัททุกๆแห่งหันมาใส่ใจในด้านบริการให้มากขึ้น เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้บริโภคอย่างเรานี่แหละครับ